ผมเป็นเส้นเลือดสมองตีบ วันที่ 27 พ.ศ. 2562 นี่ก็จะเข้า 4 ปี จะเข้าปีที่ 5 ผมก็กินยาสมุนไพรมาตั้งหลายตัวอาจารย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว หกตัว ก็หมดไปหลายตังค์อาจารย์ กินยาสมุนไพรไปหกตัว ก็กินเยอะหลายตัว อันไหนว่าดี ผมก็กินหมด อันไหนว่าดี ผมก็ซื้อกิน อันไหนก็ดี ใครว่าดี ผมก็ซื้อกิน กินแล้วมันไม่ทุเลาเลยอาจารย์ มันก็ไม่ทุเลา ไม่ทุเลา ไม่อะไร อะไรทั้งสิ้นเลย ไม่แข็งแรง ไม่อะไร ขาก็ยังลากอยู่ อะไรก็ยังลากอยู่ ไม่ทุเลาเลยอาจารย์ กินยาของสมุนไพรตัวอื่น มันไม่ทุเลาไม่อะไรเลยอาจารย์นะ เราไปไปมาแล้วมาเจอคลิปของอาจารย์เนี่ย มาเจอแล้ว โอ้ ว่าดีเนาะ ลองดูอีกทีว่ามันจะดีไหม <laughs> ลองดูทีว่ามันจะดีไหม ก็เลยสั่งมากิน แม่มันกินแล้วอาจารย์นะ มันกินแล้วมันแข็งแรงดี มันไม่เหมือนตัวอื่นเลย ไม่เหมือนของอาจารย์ อาจารย์กินแล้ว โอ้โห มันแข็งแรงอะไร มันแข็งแรงจริงอาจารย์ ตอนละปะ ก็อาจารย์ให้กินทีแรก 10 ซีซี น้ำแก้วก็กินน้ำอุ่น น้ำปกตินะ น้ำขวดอาจารย์กิน ปกติกินทุกวัน ปฏิบัติที่อาจารย์บอกเลย กินทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน อาจารย์ให้ทำไงก็ทำ เดินออกกำลังกายมั่งอะไรมั่ง แม่มันแข็งแรง อาจารย์แข็งแรง มันไม่รู้ มันแข็งแรงจริงเลยนะ ดูผมใส่ได้ หน้าตาผมสดใสมาอาจารย์ ผมแข็งแรงมากครับผม ดีมากครับ ยาของอาจารย์อะ ตัวอื่นอะคือว่า แม่หมด ถ้ารู้อย่างเงี้ย แต่กินของอาจารย์ตั้งทีแรกแล้วรู้สึกว่าจะหายแน่นอน เพิ่งมาเจอนะอาจารย์เนาะ บุญสัมพันธ์กันอะไรกันอาจารย์เนาะ แม่ดีมากจริงๆอาจารย์